เผือกต้มสุกสามร้อยกรัมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ค่ะ เราใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่กะทินะคะ สองขีดค่ะ กะทิเราทยอยใส่นะคะ เราไม่ได้ใส่ทีเดียวค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะพร้าวขูดขาวนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ จะปรับเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ หรือมะ หรือมะพร้าวทึนทึกก็ได้ค่ะ ค่ะ พอเราผสมเข้ากันดีนัวดีแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปปิ้งนะคะ ค่ะ เราจะกลับไปกลับมาจนกว่าจะเหลืองสวยพอดีนะคะ